3 2 1อย่าให้เป็นแบบที่ข้าคิดเลย
แกบอกใช่ไหมใช่ไหมคืออะไร
พวกแกไหนไม่ใช่พวกข้าท่านคุยกับข้าเจ้าท่านรู้ไหมเนี่ยว่าท่านคุยกับใคร
ฉันจะไปรู้ไงเล่าฉันก็คิดว่าพวกเดียวกันไอ้เวน
หรือท่านอยากจะมีปัญหากับข้าน่ะ หืม
อะไรของท่านเนี่ย
ท่านอยากจะมีปัญหากับข้าใช่ไหม
ใช่มันคือซีมองดอย
อะไรคือมีปัญหากับแกแกพูดดิ
โอ้ไม่นะ
ท่านตื่นมาท่านโวยวายอะไรของท่านน่ะ
<laughs>
ฉันจะไปรู้ไหมเล่าว่าแกไม่ใช่พวกเดียวกัน ฉันไม่มี
ไอชิบหาย ข้าขอตัวก่อน ดาวินแกเดินมาสิเจ้าโง่ ข้าวิ่งไม่ได้ เขามาแล้ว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 เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยข้าด้วย เขาทำตัวเล็กๆทำตัวเล็กๆทำตัวเล็กๆตัวเล็กๆทำตัวเล็กๆไว้สาวอง ไม่นะไม่จริง
แม่นางจะหยุดก่อนสิ สหายข้ามีอะไรจะคุยด้วยนะท่าน
อื
ท่าน
ม
ท่านหลบมาตรงนี้ได้หรือเปล่า
อืมอืมอืมมาทางนี้หน่อยสิแม่นาง
ท่านจะมา
โอ้ เอาละฝากส่องไฟใส่หน้านางหน่อย
ไปเลยสหาย
อืมแม่นาง สวัสดี
สวัสดี
โอ้ ข้าไม่มั่นใจให้นางถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
โอ้อะไร
หืม อะไรนะ
ท่านจะร้องทำไม
ท่านถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
ถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
อืม
สหายข้าบอกอะ
เอาละ เราจะจบเรื่องนี้กันยังไงดีล่ะแม่นาง แม่นาง เครียดแค้นใจ ที่ข้า ให้แม่นางทำแบบที่ข้าบอก แม่นางถึงขั้นเอาชีวิตข้าเลยหรือ
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะเอาชีวิตท่าน
ท่านจะเอาชีวิตข้าเลยหรือแม่นาง
ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ตั้งใจจะเอาชีวิตท่าน
แล้วท่านทำอะไรลงไปท่านรู้หรือเปล่า
ข้าบอกให้พวกเขาจับเป็น
แล้วท่านทำทำไม
แต่ท่านขัดขืน
ไอ้ท่าน
เกิดเป็นเสือก็ต้องสู้กับเสือ เกิดเป็นหมาก็ต้องสู้กับหมา เกิดเป็นคนก็ต้องสู้แบบคน เข้าใจไหม
โอ้โว้ว
ท่านจ้างกลุ่มเมื่อกี้ไปหาข้าเหรอ
อะไรหรือ
กลุ่มไหนเอ่ย
กลุ่มที่ใส่หมวกหมาป่า
ไม่น่ามี
พวกข้าจะจ้างทำไมล่ะท่าน ข้าเพิ่งมีปัญหากับพวกท่านนะ
เอ้ย
นี่ท่านใส่ร้ายพวกข้างั้นหรือ
เอาล่ะ เชิญคุยกับสายข้าก่อนเลย
เอายังไงนี่ล่ะท่านเขาไม่พูดอะไรเลย
ท่านว่าไงนะ ท่านคุยกับข้าเหรอ
ข้าคงคุยกับแมวป่าแถวนี้แหละมั้ง
แต่ตรงนี้ไม่มีสหายข้านะ
ข้าก็ไม่ได้เป็นสหายเจ้า
ใช่แล้วท่านจะเอายังไง
โอ้โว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 ้
แม่นางคนนี้นี่ ช่างกล้า
ทำไมท่านกล้าแต่ท่านไม่กล้ามาทำด้วยตัวเองทำไมต้องไปจ้างไอ้พวก เวรตะไลแบบนั้นล่ะหึ
เพราะข้าตัวคนเดียว
นั่น โอ้งั้นเหรอ ถ้างั้นก็น่าจะสบายสบาย
อืม ข้าว่า
ว่าไงดีอ่ะสหาย
เจ้าจ้างไปเท่าไหร่หรือ
10,000 เหรียญ
งั้นท่านจ่ายข้ามา10,000 เหรียญ
ข้าไม่มีแล้ว
อืม ท่านคงไม่อยากเดือดร้อนใช่ไหมรวมไปถึงมิตรสหายของท่านที่ข้าเคยพบเคยเจอ
<laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วย
ใช่ไหม หืม
ไม่มีใครอยากเดือดร้อนหรอกท่าน
แล้วท่านทำสิ่งที่ท่านทำลงไปมันคืออะไร
ก็ท่านรังแกข้าก่อน
ข้ารังแกอะไรเจ้าหรือ
ใช่ ท่านบังคับให้ข้าจูบมือท่าน
ข้าได้ทำร้ายเจ้าไหม
ทำร้ายจิตใจ
การจูบมือมันทำร้ายจิตใจยังไงหรือ
เพราะข้าไม่ยินยอม
ถ้าท่านไม่ยินยอมท่านก็ไม่ต้องจูบ
แต่พวกท่านเอาปืนจ่อข้าอยู่
แสดงว่าท่านยินยอมใช่ไหม
ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ยินยอม
แต่ท่านจูบนะ แสดงว่าท่านยินยอมใช่ไหม
ข้าก็รักชีวิตของข้าไหม
มันคือการยินยอมใช่หรือไม่หืม
ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ยินยอม มันคือสภาวะจำยอมน่ะ
สภาวะจำยอมอย่างนั้นหรือ
ใช่
โว้ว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 
ไอ้มืดมันอยู่ไหน
คนนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
ใช่อันนี้ชนเผ่าหรือเปล่า
โอ้สวัสดี
เอาล่ะ ท่านมีอะไรหรือมาจ้องหน้าข้า ครั้งนี้ท่านอยากจะจูบอะไรดีล่ะ มือ หัวไหล่ หน้าผากหลังคอ
โอ๊ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
หรือ ที่แขน หืม
ข้าบอกข้าไม่ยินยอมท่านก็ยังจะให้ข้าทำ
ก็ท่านไม่มีเงินจ่าย ท่านก็ต้องทำเข้าใจไหม หืมแม่นาง
มีอย่างอื่นไหม
โอ้ ข้าว่าสหายของข้าน่าจะชอบเลยแหละ
อืม
ไม่จ่ายก็ต้องจูบนะท่าน มีแค่นั้น
อ๋อ
อาจจะไม่ใช่มือไม่ใช่แขนไม่ใช่ขาน่ะ
โอ๊ยกูไม่จูบแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วใครก็ได้ช่วยกูทีใครก็ได้ช่วยกูทีเจ้าป่าเจ้าเขา
เป็นอะไรดีล่ะแม่นาง หืม
ข้าไม่รู้ เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกด้วย
ท่านจะไปที่ไหนท่านกลับมา
เฮ้เจ้าอย่านอกเรื่องสิ
ท่านจะทำอะไร ใครอนุญาตให้ท่านเดินหรือ แม่นาง หืม
ไม่งั้นก็เอามา10,000น่ะตามที่สหายข้าบอก
ข้าบอกว่าข้าไม่มีข้าจ่ายพวกนั้นไปหมดแล้ว
งั้นข้ามีสามคน รวมข้าเป็นสี่ ข้าต้องการ4,000
ข้าบอกว่าข้าจ่ายพวกนั้นไปหมดแล้วไง
งั้นท่านจ่ายเป็นปืนใน
ในตัว
ที่ไหล่ของท่านได้หรือเปล่า ปืนของท่านก็สวยดีนะข้าว่า
ท่านเอาปืนมาจำไว้ ได้หรือไม่จำนองไว้น่ะหืม
กระบอกนี้เหรอ
ใช่แล้วล่ะ พอท่านมีเงินท่านก็ค่อยนำมาไถ่คืนไปแบบนี้ว่าไงล่ะหืม
ก็ได้
เอาล่ะ ได้เลยแม่นาง
ตลาดท่านเลขอะไร
อืม ท่านยินยอมใช่ไหม
ข้ายินยอมที่จะให้ปืนกระบอกนี้กับท่าน
ถึงเวลาท่านมีปืนมีเหรียญท่านจะมาไถ่คืนไหม
แน่นอน
อืม ปืนมันชื่อว่าอะไรด้วยท่านสหาย กระบอกที่แม่นางเขาสะพายน่ะ โอ้คนยิงกันอะไรกันกลางเมืองเลยน่ะ
วามินไรเฟิลน่ะ
เขาน่าจะมีเรื่องกัน
มูลค่าแค่2,000เองนะสหาย
2,000อย่างนั้นหรือ
ใช่แล้ว
โอ้ข้าถึงว่าทำไมแม่นางรีบให้โดยไม่ต้องคิดเลยล่ะ
ข้าว่า
ก็ข้ามีเท่านี้
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาเงินซื้อใหม่ได้
<coughs>
เอาละ5,000 เหรียญ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
1,000มีไหม
ข้ามี800 เหรียญ
800งั้นท่านเอาปืนมา
เอา800ด้วยดีกว่าสหาย
800ด้วยหรือ ข้าว่ามันจะมากไป เดี๋ยวข้าจะต้องเข้าพบน่ะ
<laughs>
โอ้
สลักท่านเลขอะไร
อืม ท่านขยับมาสิ จะได้เห็นชัดๆไงล่ะแม่นาง โว้นั่นอะไรน่ะ
ไปเป็นพวกล่าสัตว์และสหาย
ข้าว่า ข้าจะปล่อยแม่นางไป ข้าสลักไว้ที่164รีบออกมา
ใจดีจังเลย
ให้ไว
ข้าไปได้หรือยัง
อืมเดี๋ยว
ดาวิดมึงอยู่ไหนเนี่ย
สหายคิดว่าไงอ่ะ
อืม ข้าว่าข้าไม่เอาดีกว่า
โอ้ย
มันถูกไปล่ะ
โอ
เจ้าสลัก้ไว้ ว่าอะไรเลขนำโชคของท่าน
ท่านจะเอาคืนทำไม
ข้าไม่อยากได้ของที่มันมีเจ้าของอยู่แล้วน่ะ
ท่านได้ไปแล้ว
งั้นข้าทิ้งนะ สาม
สลัก37เปิดอะไรล่ะ
โว้ ข้าทิ้งมันไปแล้วล่ะแม่นาง ไปกันเถอะสหาย
ดาวิดไหนงั่งแกหายหัวไปไหน และไอ้พวกนั้นมันยิงกูทำไม มันยิงกูทำไมก่อน มันยิงกูแล้วก็มาเจอหนวดอยู่ตรงนี้อ่ะเหมือนรู้อ่ะ เหมือนส่งจดหมายบอกว่าเนี่ย กูตายแล้วอ่ะไม่ให้มันรอตรงนี้ได้เลยอ่ะ ด่าวินไอ้งั่งไอ้โง่ไอ้งั่ง เจ้าอยู่ไหนแหมเจ้าอยู่ไหน อามาดีโลไงเจ้างั่ง เอ้ย คือกูไปไกลมากแล้วเมื่อกี้ กูไปไกลมาก เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีมั้ง